ดีค่ะ วันนี้ช่องอีสานอินดี้ channel ค่ะ จะมาติดตามเด็กอนุบาลคนหนึ่งค่ะ มาดูสิเขาจะซื้ออะไรมั่ง ดูเด็กๆเด็กๆแก่น เด็กๆแก่นแก้วกำลังเรียกซื้อน้ำ เอารับไปเลย 5 6 30
อ่ะเธอเอาเนี่ย
ดูนะคะ เด็กๆกำลังเลือกขนมอยู่ค่ะ เอาเร็วๆเลือกเร็วเอาคนละกี่บาท กี่บาท 5 บาท ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ